TawanReview สวัสดีครับ มีคำถามมานะครับว่าจะเลือก duct fan ยังไงให้เข้ากับเครื่องบิน ปกตินะครับ duct fan เนี่ยก็จะมีหลายขนาดนะครับ อย่างอันเนี้ยเป็น duct 50 duct 60 แล้วเราจะมีวิธีเลือก duct fan ยังไงให้เข้ากับเครื่องบินของเรามาดูกันครับ สิ่งที่เราจะต้องดูนะครับ เรื่องที่ 1 ก็คือตัวเครื่องบินนะครับ ดูว่าน้ำหนักเครื่องบินทั้งหมดเท่าไหร่ น้ำหนักเครื่องบินทั้งหมดหมายถึงตัวลำ แล้วก็ชุดไฟแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของแรงฉุดนะครับ ตัว duct fan ของเราเนี่ยมีแรงฉุดเท่าไหร่ หรือค่า thrust นะครับ ค่า thrust เนี่ยนะครับจะบอกหน่วยเป็นกรัม หมายความว่าตัว duct fan ตัวนี้เนี่ยจะมีแรงฉุดได้กี่กรัม ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีมากกว่าตัวเครื่องบินกับชุดไฟของเรา ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าถ้าเครื่องบินลำนี้เนี่ยหนักทั้งหมด 100 กรัม ตัวนี้จะต้องมีแรงฉุดมากกว่า 100 กรัม ทีนี้วิธีการดูนะครับ เราจะต้องมาดูตัวค่าตรงนี้นี่นะฮะ duct fan นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีตัวเลขตัวนี้อยู่นะครับ สมมติอันนี้เป็น duct 64 อันนี้เป็น duct 50ผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เขาจะมีเลขตัวนี้อยู่เป็นเลขมอเตอร์ ยกตัวอย่างนะครับ 2840 kV 3900 ก็คือ 3,900 kV นะครับ เป็นตัวมอเตอร์ 2840 เราจะต้องไปหาสเปคดูว่ามีแรงฉุดเท่าไหร่นะ เราก็มาที่ Google นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ว่า duct fan นี่นะครับ พิมพ์ว่า duct fan 2840 kV 3900 นี่พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ 2840 kV 3900 ใน Google เนี่ยก็จะโชว์รูปมาให้เราดูนะครับ ตัวนี้เลย เราก็กดเข้าไป พอมีตัวรายละเอียดเพิ่มตรงนี้นะครับ กดคำว่าเพิ่มเติม ดูให้ครบ มาดูใกล้ๆ ในนี้เขียนเอาไว้นะครับว่าเป็นตัว duct fan 11 blade ก็คือ 11 ใบพัด มาดูด้านล่างนะครับ มอเตอร์ 2840 3150 kV แล้วก็นี่ thrust เจอ thrust นะฮะนี่คือแรงฉุด THRUST 1,150 กรัม ก็คือจะมีแรงฉุด 1,150 กรัมนะครับ weight นี่คือตัวน้ำหนักของ duct เองนะครับ 135 กรัม
หมายความว่าถ้าค่า thrust นะครับมีค่ามากกว่าเครื่องบินลำนี้ทั้งหมด แปลว่าเราใช้ duct ตัวนี้บินเครื่องบินของเราได้แน่นอน ทีนี้เราก็มาดูต่อนะครับว่าเราจะใช้ duct ขนาดไหน 60 50 40 แล้วแต่เรานะครับ เราก็ใช้หลักการง่ายๆ คือดูน้ำหนักของเครื่องบินรวมทั้งหมด แล้วมาเปรียบเทียบกับตัวค่า thrust หรือแรงฉุดของตัว duct ถ้าค่า thrust มากกว่าบินได้ครับ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ